ตู่ ภพธรโชว์สภาพเสียง ไม่ไหวฝืนร้องเพลง หมอชี้ใช้งานตลอดจนช้ำค่ะ นักร้องเสียงคุณภาพอย่างตู่ ภพธรเจ้าของบทเพลงฮิตติดหูนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นพูดทำไมถ้าหากโปรดอย่ามาสงสาร ล่าสุดได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าที่คนเป็นนักร้องไม่อยากเจอ ชนิดมาทางภาพและคลิปยืนยันชัดๆ จนแฟนเพลงสงสารสุดๆ โดยตู่ ภพธรได้ลงคลิปพร้อมโชว์เสียงแบบแหบก่อนเล่าในคลิปว่า นี่คือสภาพเสียงตอนนี้นะครับ ไม่ได้พยายามตามเทรนด์พี่ปั๊บโปเตโต้แต่นี่คือเสียงจริงๆตอนนี้เลยไม่แน่ใจ เย็นนี้มีงานและพรุ่งนี้มีงานจะสามารถไปด้วยได้หรือไม่ด้วยสภาพเสียงแบบนี้ แต่แอบสงสารคนฟัง คือใจสู้อยากไป แต่ถ้าร้องเสียงแบบนี้ทั้งโชว์ก็สงสารคนฟัง หรือไม่ก็ต้องร้องต่ำเลยตลอดทั้งโชว์ ก็เป็นโชว์ที่ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ แต่วันนี้จะลองไปหาหมอดูว่าเป็นอะไร เพราะไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ที่เสียงแทบขาดขนาดนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ รวมถึงลงคลิปที่คุณหมอกำลังอธิบายที่เกิดขึ้นว่า สายเสียงข้างหนึ่งแดงกว่าอีกข้าง มันคือการปวดกว้างดีแต่ข้างหนึ่งมันบวมกว่า บวมด้วยและมีเสมหะมาเกาะ เลยเลอะเทอะไปหมด ครั้งนี้ดูบวมกว่าครั้งก่อน มันคงไม่หายจริง เพราะใช้งานตลอดมันอยู่ช้ำอย่างนั้น พร้อมกับชัดแจ้งว่า วันนี้เจอกันที่งานธกส.นะครับ แต่ต้องอธิบายด้วย ร้องเพลงไม่รอดจริงๆ ขอบคุณพี่ที่มาช่วยร้องแทน และขอโทษทุกคนที่ตั้งใจมาเจอกันที่ร้านแม่เพนซีฟู้ดเล็กฟิลในวันพรุ่งนี้ด้วยหายดีแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ทำเอาแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยกันอย่างล้นหลาม